อัปเดตล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ค่ำคืนวันนี้ ร่องมรสุมพัดผ่านที่เหนืออีสานกลางตะวันออก ฝนตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าวจนถึงช่วงเช้า ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรง เนื่องจากพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น รากาซะ เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ทำให้ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรง ทิศทางของพายุจะสามารถทำให้ฝนตกแช่ตกนานในประเทศไทยได้อีกกี่วัน ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตเส้นทางของพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น รากาซะ ศูนย์กลางของพายุเมื่อประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา มีความเร็วของลมเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ำคืนวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ช่วงดึกจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆอยู่ที่บริเวณหัวเกาะลูซอน พายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ทำให้บริเวณประเทศไทยมีร่องมรสุมพัดผ่านที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีกำลังแรงบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกแช่ตกนาน จากอิทธิพลของพายุลูกนี้เป็นผลทางอ้อม ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้และซุปเปอร์ไต้ฝุ่น ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นไปปกคลุมตอนบนของไทย ภาคใต้ฝนน้อย ส่วนเหนืออีสานกลางตะวันออกมีฝนตกหนัก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนจะตกหนักถึงหนักมากในประเทศไทย หย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากซุปเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซะ จะเคลื่อนผ่านบริเวณสปป.ลาวเวียดนาม ทำให้บริเวณตอนบนของไทย คือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกต่อเนื่อง ทั้งนี้อาจมีฝนตกข้ามวันข้ามคืนเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันได้จับตาพายุลูกใหม่ที่มีการก่อตัวอีกครั้งประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน จะเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ร่องมรสุมยังคงพัดผ่านประเทศไทยมีกำลังแรงต่อเนื่องอีก แนวโน้มปริมาณฝนในประเทศไทยจะตกแช่ตกนานในช่วงเดือนกันยายนถือว่าเป็นเดือนที่มีฝนตกชุกมากที่สุด น้ำจากตอนบนของประเทศไทยจะมาเติมเต็ม น้ำในแม่น้ำลำคลองและในเขื่อนอีกครั้งส่งท้ายก่อนที่จะมีฝนลดลงในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังกลางเดือนตุลาคมไปแล้วค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคบริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันนี้เริ่มมีฝนตอนบนมากที่สุดส่วนภาคใต้ฝนค่อนข้างน้อยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมาปกคลุมตอนบนของไทยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำปางลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละยี่สิบของพื้นที่ได้แก่จังหวัดระนองและพังงาด้านรับลมมรสุมอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่พังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณภาคใต้พี่น้องชาวสวนยาง ค่ำคืนวันนี้ปลอดฝนเลยค่ะ ท้องฟ้าโปร่งเกือบทั่วทั้งภาคเลยค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะตกแช่ตกนานร่องมรสุมจะมีกำลังแรงพาดผ่านที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุด ส่วนภาคกลางจะเป็นภาคกลางตอนบน บริเวณภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมจันทบุรีและจังหวัดตราดจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ช่วงนี้คลื่นลมสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรค่ะบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนปริมาณฝนที่มากที่สุดช่วงนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบห้า กันยายน ฝนจะตกหนักที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากร่องมรสุมมีกำลังแรงพัดผ่านบริเวณดังกล่าว โอกาสเกิดฝน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งภาคกลางและภาคตะวันออก มีฝนถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเริ่มมีฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ ตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้เป็นต้นไป จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ การก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนจากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริในวันนี้ร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบทั้งภาค ตั้งแต่ขอนแก่นลงมาจนถึงอุบลราชธานีวันนี้มีกลุ่มฝนและคาดว่าจะมีฝนตกหนักสลับเบา ส่วนบริเวณภาคเหนือจะมีฝนบริเวณภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดลำปางจะมีฝนตั้งแต่อำเภอห้างฉัตร เกาะคา แม่ทะ เสริมงาม สบปราบ อำเภอเถิน และอำเภอแม่พริกค่ะส่วนจังหวัดตากวันนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากด้านหน้าเทือกเขา ตั้งแต่ท่าสองยางแม่ระมาด แม่สอด สามเงา บ้านตาก อำเภอเมืองตาก วังเจ้า วันนี้เมฆฝนสีแดงเข้มกันเลยค่ะ จังหวัดลำพูน มีฝนตกหนักตั้งแต่เวียงหนองล่อง ป่าซาง แม่ทา บ้านโฮ่ง ทุ่งหัวช้าง และหนักที่สุดคืออำเภอลี้ จังหวัดเชียงใหม่มีฝนตอนล่างของเชียงใหม่ เริ่มตั้งแต่ตอนล่างสุดคืออำเภออมก๋อย ดอยเต่า อำเภอฮอด อำเภอจอมทอง และอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีฝนที่อำเภอสบเมย และอำเภอแม่เสรียง จังหวัดแพร่มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดแพร่ตอนล่าง ได้แก่ อำเภอวังชิ้น เด่นชัย อำเภอลอง จังหวัดอุตรดิตถ์ มีฝนตกหนักมากที่สุด บริเวณฝั่งตะวันออกของอุตรดิตถ์ ได้แก่อำเภอน้ำปาด ทองแสนขัน ท่าปลา ฟากท่า จังหวัดสุโขทัย มีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ฝั่งตะวันตกของสุโขทัย ได้แก่บ้านด่านลานหอย ส่วนตอนบนตั้งแต่ศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก ศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอคีรีมาศ จะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง
จังหวัดพิษณุโลกมีฝนตกหนักมากที่สุดที่อำเภอชาติตระการ วัดโบสถ์และนครไทย ส่วนตอนล่างฝนตกหนักมากในจังหวัดพิษณุโลกคืออำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิจิตรวันนี้เมฆฝนเข้ามาปกคลุมทุกอำเภอของจังหวัดพิจิตรมีฝนตกหนักสลับเบาฝั่งตะวันออกได้แก่อำเภอสากเหล็กอำเภอเมืองวังไซพูนตาพานหินทับเคราะห์ดงเจริญบางมูลนาคส่วนฝั่งตะวันตกอาจมีฝนน้อยกว่าฝั่งตะวันออกตั้งแต่อำเภอวชิระบารมีสามงามโพประทับช้างบึงนารางโพทะเล จังหวัดกำแพงเพชรฝนตอนบนของกำแพงเพชรค่อนข้างน้อยที่พรานกระต่ายส่วนฝั่งตะวันตกของกำแพงเพชรได้แก่อำเภอโกสัมพีนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอคลองลานจะมีฝนตกหนักที่อำเภอไทรงามทรายทองวัฒนาบึงสามัคคีมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางใกล้กับจังหวัดพิจิตรค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ตอนล่างของจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนมากกว่าตอนบนของเพชรบูรณ์ค่ะตอนบนได้แก่อำเภอน้ำหนาวลมเก่าลมสักจะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงเขาค้อตั้งแต่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพวันนี้ฝนตกหนักค่ะตกหนักที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ใกล้กับจังหวัดพิจิตรฝั่งตะวันออกคืออำเภอเมืองวังโป่งและชนแดนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝนฉ่ำฝนตกกระหน่ำตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิจนถึงจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อยได้แก่จังหวัดบึงกาฬตอนบนคืออำเภอเมืองอำเภอปากคาดโซ่พิสัยเป็นฝนเล็กน้อยอำเภอพรเจริญศรีวิไลบุ่งคล้าฝนเล็กน้อยส่วนที่อำเภอบึงโขงหลงเซกาฝนตกหนักพื้นที่สีแดงจังหวัดนครพนมตอนบนมีฝนตกหนักได้แก่บ้านแพงนาทมศรีสงครามนาว่าตั้งแต่ท่าอุเทนโพนสวรรค์อำเภอเมือง ปลาปากวังยางเรณูนครนาแกและธาตุพนมเป็นฝนเล็กน้อย สกลนครตอนบนมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางอำเภอค่ะบ้านม่วงคำตากล้าอากาศอำนวยส่วนอำเภออื่นๆเจริญศิลป์วานอนนิวาสสว่างแดนดินพังโคนเป็นฝนเล็กน้อยและที่วาริชภูมิสองดาวนิคมน้ำอูนพันนานิคมมีฝนได้เล็กน้อยจนถึงอำเภอเมืองอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอกุดบากภูพานเต่างอยช่วงตอนล่างของจังหวัดสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูมีเมฆครึ้มค่ะส่วนจังหวัดเลยมีฝนตกที่ภูเรือ ด่านซ้ายนาแห้ว จังหวัดหนองบัวลำพูจะมีฝนที่ศรีบุญเรืองโนนสังเป็นฝนเล็กน้อยส่วนจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ฝนตกหนักกระจายตัวปกคลุมกันทุกอำเภอจังหวัดนครราชสีมามีฝนบางพื้นที่เท่านั้นค่ะตอนบนของนครราชสีมาจะมีฝนที่อำเภอบัวใหญ่แก้งสนามนางบ้านเหลื่อมบัวลายสีดาประทายเมืองยางลำทะเมนชัยตอนล่างมีฝนที่เสริงสางคอนบุรีวังน้ำเขียวส่วนที่ปักธงชัยโชคชัยหนองบุญมากจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อย
บริเวณภาคกลางวันนี้มีฝนตกหนักบางแห่งใกล้กับจังหวัดพิจิตรคือนครสวรรค์อำเภอบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวหนองบัวชุมแสงส่วนตอนล่างฝนน้อยจังหวัดลพบุรีมีฝนเล็กน้อยที่ลำสนธิชัยบาดาลโคกเจริญจังหวัดสระบุรีจะมีเมฆครึ้มและมีฝนตกได้เล็กน้อยที่วิหารแดงหนองแซง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนล่างจะมีฝนได้ที่อำเภอบางปะอินอำเภอวังน้อยอำเภออุทัยจังหวัดปทุมธานีมีฝนตกหนัก ที่อำเภอสามโคกอำเภอเมืองปทุมธานีและฝั่งตะวันออกฝนตกหนักที่สุดได้แก่ธัญบุรีหนองเสือลำลูกกาค่ะระวังน้ำท่วมกันด้วยในจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการเริ่มมีเมฆปกคลุมส่วนจังหวัดนนทบุรีคาดว่าจะมีฝนตกหนักค่ำคืนวันนี้ค่ะส่วนฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยที่นครปฐมอาจมีฝนที่พุทธมณฑลสามพรานนครชัยศรี ภาคตะวันออกกลุ่มฝนเข้าปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกตอนบนได้แก่นครนายกอำเภอเมืองอำเภอบ้านนาอำเภอปากพลีองครักษ์จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอประจันตคามอำเภอเมืองปราจีนบุรีกบินทร์บุรีนาดีจังหวัดฉะเชิงเทรามีฝนตกมากที่สุดคืออำเภอบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองฉะเชิงเทราชลบุรีจะมีฝนที่พัทยาสัตหีบหนองใหญ่บ้านบึงจังหวัดฉะเชิงเทราฝั่งตะวันออกท่าตะเกียบจะมีฝนตกหนักจังหวัดสระแก้วจะมีฝนที่อำเภอเมืองอำเภอตาพระยาคลองหาดเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์จังหวัดจันทบุรีฝนตกหนักในสอยดาวแก่งหางแมวโป่งน้ำร้อนอำเภอเมืองจันทบุรีส่วนจังหวัดตราดที่คลองใหญ่แหลมงอบอำเภอเมืองตราดเกาะช้างเกาะกูดมีฝนตกหนักค่ะภาคใต้ท้องฟ้าโปร่งตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาสส่วนเพชรบุรีจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองเพชรบุรีชะอำและอำเภอแก่งกระจานค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ำวันนี้บริเวณภาคเหนือยังมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยจากร่องมรสุมที่พาดผ่านช่วงค่ำคืนจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนด้านหน้าเทือกเขาอำเภองาวจังหวัดลำปางอำเภอแม่เมาะอำเภอสองอำเภอเมืองแพร่อำเภอหนองม่วงไข่เด่นชัยอำเภอลอง จังหวัดน่านอำเภอเมืองน่านอำเภอปัวอำเภอบ้านหลวงจังหวัดพะเยาอำเภอเชียงม่วนอำเภอปงอำเภอแม่ใจเป็นฝนเล็กน้อยค่ะส่วนจังหวัดเชียงรายมีฝนได้เล็กน้อยเป็นฝนบางเบาที่อำเภอพานอำเภอป่าแดดอำเภอเทิง พิษณุโลกจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองบางระกำบางกระทุ่มและเนินมะปรางค่ำคืนวันนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดพิษณุโลกตอนล่างเนินมะปรางบางกระทุ่มและวังทองรวมทั้งอำเภอเมืองด้วยค่ะส่วนจังหวัดพิจิตรมีฝนกันตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำเลยค่ะสากเหล็กวังทรายพูนอำเภอเมืองพิจิตรวชิระบารมีสามง่ามโพประทับช้างบึงนารางโพทะเลตะพานหินทับคล้อส่วนบางนาคโพทะเลนั้นตอนบนจะมีฝนตกหนัก ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจังหวัดพิจิตรฝนตกต่อเนื่องจนถึงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรคลองขลุงขานุวรลักษบุรีบึงสามัคคีไทรงามไทรทองวัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณ ยี่สิบนาฬิกาอำเภอหล่มเก่าหล่มสักเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพจะมีฝนตกหนักยกเว้นอำเภอน้ำหนาวและอำเภอหล่มเก่าฝนน้อยค่ะ ช่วงดึกบริเวณด้านหน้าเทือกเขายังมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายเช่นอำเภอเชียงแสนเวียงแก่นเวียงเชียงรุ้งอำเภอพญาเมงรายขุนตาลแม่จันเวียงชัยอำเภอเทิงป่าแดดและตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของอำเภอเวียงชัยจนถึงอำเภอแม่สายค่ะฝนจะตกไปจนถึง ห้านาฬิกาบริเวณจังหวัดเชียงรายตอนบนเนื่องจากบริเวณดังกล่าวจะมีร่องมรสุมพาดผ่านส่วนภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์นั้นจะเป็นฝนปล่อยช่วงประมาณ ห้านาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะหลังจากนั้นร่องมรสุมจะมีกำลังแรงฝนจะกระจายตัวประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตอนล่างพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากและเพชรบูรณ์ฝนจะตกหนักส่วนที่กำแพงเพชรและพิจิตรฝนยังน้อยค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาฝนยังคงตกหนักตกนานที่ภาคเหนือตอนบนตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยค่ะพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบสอง ช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ประมาณ ยี่สิบนาฬิกาจะมีฝนที่จังหวัดหนองคายอุดรธานีอำเภอสร้างคอมบ้านดุงทุ่งฝนพิบูลรักษ์หนองบัวลำพู สุวรรณคูหานาวังนากลางอำเภอเมืองหนองบัวลำพูศรีบุญเรืองโนนสังมีฝนตกกระจายตัวจังหวัดเลยจะมีฝนด้านฝั่งตะวันออกอำเภอวังสะพุงอำเภอนาด้วงอำเภอเมืองเลยเอราวัณผาขาวภูกระดึง จังหวัดขอนแก่นวันนี้ฝนจะกระจายตัวช่วง ยี่สิบนาฬิกาปกคลุมกันทุกอำเภอและตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่มันจาคีรีบ้านแฮดโคกโพชัยชนบทอำเภอพลแวงน้อยแวงใหญ่ค่ะเตรียมรับมือจังหวัดขอนแก่นตอนล่างส่วนนครราชสีมาจะเป็นตอนบนตั้งแต่โนนสูงพิมายบัวใหญ่ประทายบ้านเหลื่อมอำเภอคงศรีดาพระทองคำจังหวัดชัยภูมิมีฝนเล็กน้อยค่ะภักดีชุมพลหนองบัวละเวฝนจะตกเล็กน้อยในจังหวัดชัยภูมิส่วนใหญ่ฝนจะตกด้านฝั่งตะวันออกของชัยภูมิอำเภอเมืองอำเภอคอนสวรรค์บ้านแท่นภูเขียว
จังหวัดบุรีรัมย์ช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเริ่มมีฝนตั้งแต่บ้านใหม่ชัยพจน์ พุทธไทยสงฆ์ แคนดง คูเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ บ้านด่าน สตึก ส่วนใหญ่ตอนบนของบุรีรัมย์และใกล้กับจังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนตกค่ำคืนวันนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จตุรพักษ์พิมาน เสรภูมิ หนองฮี พนมไพร จะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดตอนล่าง ส่วนโพชัยโพนทองเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดยโสธร อำเภอเมือง ป่าติ้ว ทรายมูล คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัยจะมีฝนตกเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนที่ศรีสะเกษยางชุมน้อยกันทรารม อำเภอเมืองศรีสะเกษ ศิลาลาดบึงบูรมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีจะมีฝนตกเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ สนม ศรีขอรภูมิ สังขะ ศรีสะเกษตอนบนจะมีฝนตั้งแต่ยางชุมน้อยบึงบูรศิลาลาด อุบลราชธานีมีฝนตกหนักฝั่งตะวันออกใกล้กับสปป.ลาว ศรีเมืองใหม่โขงเจียม พิบูลมังสาหาร ส่วนตอนล่างได้แก่อำเภอน้ำยืน นาจรวย จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ใกล้กับกัมพูชา ในช่วงค่ำคืนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม ฝนจะตกหนักที่นครพนม ศรีสงคราม นาว่า โพนสวรรค์ ปราปาก วังยาง เรณูนคร นาแก ธาตุพนม จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมือง ปากคาด พรเจริญ โซ่พิสัย บุงคล้า จังหวัดหนองคาย รัตนวาปี เฝ้าไร่ อำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่ โพตาก ท่าบ่อ สะไคร อำเภอเมืองหนองคาย ฝนจะตกในช่วงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ มุกดาหาร อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์จะเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง กันยายน จะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดอุดรธานี เลย ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ นครราชสีมา และชัยภูมิตอนบน หนักที่สุดคือจังหวัดขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี และจังหวัดเลย หลังจากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงดึกจะมีฝนเข้าไปปกคลุมตอนบนของจังหวัดหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธรค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สวิงขึ้นลงระหว่างภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ บริเวณภาคกลาง ค่ำคืนวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งมีฝนน้อยในวันนี้มีฝนปลอยที่อำเภอหนองบัวไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ช่วงหนึ่งนาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้าท้องฟ้าโปร่งทั้งภาคบริเวณภาคกลางเข้าสู่ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ฝนจะตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีส่วนพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสระบุรีลพบุรีสิงห์บุรีฝนจะตกหนักช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาอุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐมเตรียมรับมือพื้นที่สีแดงฝนตกหนักช่วงเย็นจนถึงค่ำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ฝนตกหนักช่วงเย็นจนถึงค่ำวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ภาคตะวันออก ค่ำคืนวันนี้ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนเล็กน้อยที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และจังหวัดจันทบุรี สอยดาว แก่งหางแมว โป่งน้ำร้อน ฝนตกในช่วงดึกได้เพียงเล็กน้อย ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ฝนจะลดลงสำหรับภาคตะวันออก ส่วนช่วงบ่ายจะมีฝนกระจายตัวที่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรีฝั่งตะวันออกได้แก่บ่อทอง พนัสนิคม หนองใหญ่ จังหวัดระยอง อำเภอวังจันทร์ เขาชะเมา อำเภอแกลง จันทบุรีและตราดมีฝนเล็กน้อยในวันพรุ่งนี้ใกล้กับแนวชายฝั่งค่ะ บริเวณภาคใต้ ค่ำคืนวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ฝนน้อยมากแทบจะไม่มีกลุ่มฝนท้องฟ้าโปร่ง มีมวลอากาศเย็นแผ่ขึ้นมาปกคลุมที่บริเวณภาคใต้ตอนล่างด้วย อากาศจมตัวเป็นอากาศแห้ง เข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ สิบสี่นาฬิกา จะมีฝนเข้าปกคลุมในจังหวัดเพชรบุรีตกหนักมากที่สุด ตั้งแต่เขาย้อยบ้านแหลม อำเภอเมืองเพชรบุรี ท่ายาง อำเภอหนองหญ้าปล้อง แก่งกระจานค่ะ พื้นที่สีแดงจะเกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีคืออำเภอเมือง อำเภอเขาย้อย อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ ส่วนประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนตกหนักอยู่ที่หัวหินใกล้กับแนวชายฝั่ง ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ภาคใต้จะมีฝนเพียงสองจังหวัดคือประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี พื้นที่อื่นๆจะเป็นท้องฟ้าโปร่งวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พายุเริ่มเคลื่อนเรียบชายฝั่งประเทศจีน คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนจากไต้ฝุ่นค่ะ ประเทศไทยยังมีร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพาดผ่านที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออก ฝนยังตกต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายน อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ภาคเหนือ จังหวัดน่าน จะมีผลกระทบจากด้านหน้าของพายุ ฝนจะตกหนัก เนื่องจากพายุเคลื่อนผ่านบริเวณตอนบนของไทย ยี่สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายน ตอนบนของประเทศไทยคือเหนืออีสานกลางตะวันออก ฝนยังตกต่อเนื่อง พายุลูกใหม่ก่อตัวอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พายุลูกใหม่ก่อตัวอีกครั้งและเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เรียบชายฝั่งประเทศจีน เส้นทางเดิมค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนยังคงเกิดขึ้นไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ กันยายน หลังจากนั้นต้นเดือนตุลาคมปริมาณฝนอาจลดน้อยลง จะมีฝนได้เพียงบางแห่งเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ